เพิ่งรู้ครับว่ามีคำสั่งลัดที่เราสามารถกดเปิดหรือปิดนะครับ Screen Curtain ถ้าใน iPhone เราเรียกอะไรนะ ม่านหน้าจอ แต่ถ้าบน Android ก็เป็นซ่อนหน้าจอ แสดงหน้าจอ ใน NVDA ก็มีฟีเจอร์นี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปตั้ง shortcut เอง หรือเราจะต้องเข้าไปทางตรง ซึ่งอาจจะหลายขั้นตอน พี่โจ้เมืองนนท์บอกว่า เออ ลงครับมันมีคำสั่งนี้นะ ลองกดดู ตอนนี้ใครอัปเดตเป็น NVDA สองพันยี่สิบสี่ อ่าจุดหนึ่งเนาะก็น่าลองกดดูไปพร้อมกันนะ ว่ามันใช้ยังไง พี่โจบอกว่าให้กด NVDA key อ่าผมใช้ปุ่ม insert บางคนใช้ cap lock ก็ได้นะ ลองกดดู insert ค้างไว้ control ค้างไว้ สอง ปุ่มแล้วนะ แล้วกดปุ่ม escape คำสั่งนี้คือ insert control escape ครับ กดเลยครับ
Temporary Screen Curtain Enable until next restart.
นะครับเขาบอกว่า enable screen curtain นะครับผม หรือ screen curtain นี่ครับผม ก็คือเปิดการใช้งาน เปิดใช้ม่านหน้าจอทำให้หน้าจอเป็นสีดำนะครับ make screen black นะครับทำให้หน้าจอเป็นสีดำ แล้ววิธีการที่เราจะกลับมาเป็นปกติก็กดคำสั่งเดิมได้ หนึ่ง วิธี และวิธีที่ สอง คือ restart NVDA ครับ คือกด Control Alternate N เดี๋ยวเราใช้วิธีที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้การบันทึกหน้าจอไปด้วยก็คือใช้ โอ บี เอส อยู่อ่ะเดี๋ยวทำให้หน้าจอสว่างกลับคืนมาครับ ก็กด NVDA key อ่ะคราวนี้ผมใช้ Cap Lock Control แล้วก็ Escape แทนก็ได้ เพราะ NVDA key แล้วแต่คุณจะกดนะครับอ่า Insert หรือ Cap Lock ค้างไว้ Control แล้วกดปุ่ม Escape แล้วปล่อย
Screen curtain disabled.
เขาก็จะบอกว่า Screen Curtain Disable นะครับผม ก็คือม่านหน้าจอถูกอตอนนี้ก็ปิดใช้ disable ปิดใช้งานแล้วก็ถ้าถ้าเป็น Android ก็จะบอกว่าแสดงหน้าจอแล้ว คือหน้าจอสว่างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองปิดใหม่ครับอ่า NVDA key อ่าผมใช้ insert control escape
Temporary Screen Curtain Enable until next restart.
เขาบอกว่าฟีเจอร์นี้จะถูกปิด until ก็คือหลังจากที่เรา restart วิธีการ restart ของ NVDA ก็คือ control alternate ค้างไว้แล้ว N November อ่าตอนนี้เขาก็จะกำลัง restart เครื่องผมช้า
ทัก
อ่ะตึงตึงละ แล้วก็ตึงตึงอันนี้ เปิดใหม่ละ
T P A
และหน้าจอก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมเนาะ ผมว่าเครื่องผมน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ อืม ซึ่งการที่เราใช้โหมด Screen Curtain ให้ Enable หรือ On ประโยชน์คือเมื่อเราออกไปข้างนอกบ้านนะครับ คนที่อยู่หลังเราหรือมองมาที่หน้าจอโน้ตบุ๊กเราอ่าที่เราใช้งานอะไรอยู่เนี่ยครับอ่าเขาก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าผม กดในส่วนของ insert control escape
Temporary screen curtain enable until next re
อ่า ตอนนี้ก็มืดเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้หน้าจอเป็นสีดำแล้ว ตรงนี้เราก็ใช้งานอะไรใส่หูฟังให้เรียบร้อย เราจะเข้าไปใช้ตัวตัวธุรกรรมทางการเงินผ่านออนไลน์ช้อปปิ้งสินค้า ดู YouTube ฟังเพลงหรืออะไรก็ทำได้ตามสะดวกนะครับ ยิ่งเราหน้าจอเป็นสีดำแล้วก็ใส่หูฟังด้วย แต่ว่าเมื่อเราต้องการให้เขามีอาสาสมัครหรือใครช่วยดูหน้าจอให้ก็อย่าลืมนะครับปิดม่านหน้าจอหรือแสดงหน้าจอกลับคืนมาก็กดคำสั่งเดิมนะครับ insert control escape หรือกด restart N V D A control alternate N เดี๋ยวผมใช้ insert control escape
Screen curtain disabled.
อ่า screen curtain disable เนี่ยครับหรือ disable หลายคนได้ยินคำว่า disable เนาะก็แสดงว่าหน้าจอสว่างแล้วอ่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางตรงเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกว่า เอ๊ะแล้วทางตรงล่ะอยากรู้ทางตรงก็ N V D A key คุณจะกด insert หรือ cap lock ก็ได้ ก็คือ N V กด insert N ครับ
N V D A menu.
นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงเมื่อเปิด N V D A เมนูขึ้นมาแล้ว กดลูกศรลงไปที่
Preference submenu P.
preference นะครับ แล้ว enter หรือลูกศรขวา
Settings S.
จะเจอ setting แล้ว enter ต่อเลยครับ
N V D A Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Configuration.
เราจะอยู่ที่ category หมวดหมู่ก็คือ general นะครับ ให้กดลูกศรลงมาจนเจอคำว่า vision หรือกดตัว V ก็ได้ครับ อ่า V เวียดนามนะ อ่าเราผมกดลูกศรลงก็ได้
Speech สอง of ยี่สิบสอง
อ่า speed ลูกศรลง
Braille สาม of ยี่สิบ
Braille
Audio สี่ of ยี่สิบ
อ่า
Vision ห้า of ยี่สิบสอง
เนี่ยถ้าเรากดตัวลูกศรลงเนี่ยต้องกดถึง สี่ ครั้ง แต่ถ้าเราเอ่อกดตัว V เวียดนามเนี่ยครับเรากดทีเดียวเลย เขาก็จะอยู่ที่ Vision นะครับพออยู่ที่ Vision เนี่ยให้เราแท็บมาครับ
Vision Property Page Config System Focus Check High Navigator Object Check Box High Browse Mode Cursor Check Box Not Screen Curtain Grouping Make Screen Black วงเล็บเปิด
แท็บมาครับ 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 แท็บมาครับ
Immediate Effect วงเล็บปิด Check Box Not Check
เนี่ยครับ Screen Curtain นะครับ เป็น Grouping อยู่นะครับผมเขาก็บอกว่า make screen black นะครับ ตอนนี้ not check ถ้าคุณต้องการก็ space bar check นะครับ แต่ตรงนี้เป็นทางตรงเนี่ย ถ้าผม space bar check
Space Check
ตอนนี้ก็น่าจะมืดนะ แล้วผมก็กด enter ยืนยันไป
Off สองเจ็ด
อ่ะ แล้วคราวนี้ผมอยากจะกลับมา ผมขี้เกียจเข้าไปแล้วอ่ะ ผมก็กด insert control escape
Screen curtain disabled.
เนี่ยครับ ก็ผมว่าใช้คำสั่งแบบนี้ดีกว่า ง่ายและรวดเร็วกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนรู้วิธีการเซตค่า shortcut key เพิ่มเติมด้วยตนเองด้วย เพราะหลายคนก็อาจจะยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคำสั่งใหม่ที่อ๋อผมเองก็ต้องบอกว่า เพิ่งรู้จากพี่โจ้เมืองนนท์ก็นำมาบอกกัน อะไรที่ผมรู้คุณก็จะรู้ตาม เพราะบริการหมอคอมจะนำเสิร์ฟสาระความรู้ดีๆ ให้กับทุกคนกับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทใครยังไม่ไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราอย่าลืมนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ในวันและเวลาทำการนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราครับ ไปแล้วครับ วันนี้ Screen Curtain เอาปิดหน้าจอให้มืดดีกว่า
Temporary screen curtain enable until
อย่าลืม นะ N V D A key บวก Control บวก Escape ในการเปิดและก็ปิด
Screen curtain disabled.
นี่ครับ ถ้า disable หรือ disable เนี่ยคือหน้าจอสว่างนะ โอเค แต่ถ้าทำให้มืดเป็นเสียงแบบนี้
Temporary screen curtain enable until next restart.
อันนี้คือมืดนะ อันนี้คือมืด คนอื่นมองไม่เห็น แต่ถ้าเป็นแบบนี้ อ้าว เดี๋ยวสิ
Temporary Screen curtain disabled.
อย่างนี้แสดงว่าสว่างนะ โอเค จดจำคำภาษาอังกฤษกันให้ดีว่าอันไหนมืด อันไหนสว่าง แต่อย่าตอนนี้อย่าเพิ่งหน้ามืดนะ ใกล้วันที่ สี่ เดือน สี่ แล้วด้วย เออพรุ่งนี้แล้วนี่นะ โอ้ สื่อนี้จะขึ้นทันไหม ถ้าทางจะขึ้นไม่ทันแล้วล่ะ โอเค น่าจะขึ้นวันที่ สี่ เดือน สี่ พอดีเลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ